บรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดๆโอ
เบิ่งเสียนแน่เบิ่งเสียนแน่โคกถนน้เด้
โอ้ยถนนถนน
เบิ่งเสียนแน่
โอ้ยอันตรายมากเลยครับกุดยมกุดโยโอ้แม่นทางไปกุดยมจากมูลกระบือครับจากมูลกระบืออันตรายมากครับผม โอ้ยมูลกระบือหรือหนองขี้ควายครับ สวัสดีครับพี่น้องครับช่วงนี้เราอยู่กันที่บ้านมูลกระบือนะครับบ้านมูลกระบือตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมโอ้เริ่มจะเยอะขึ้นนะครับทางจะไปบ้านกุดยมไปบ้านแท่นรถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับ รถเล็กใช้คำว่ารถเล็กเลยนะครับไม่สามารถสัญจรไปมาได้ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับบ้านมูลกระบือหนองขี้ควายนะครับตำบล หนอง คอนไทยหรือเปล่าครับหนองคอนไทยนะครับ ครับบรรยากาศตอนนี้คือ คือรถเล็กไม่สามารถวิ่งผ่านไปได้นะครับผู้ที่มายกยอก็เริ่มออกมาแล้วนะครับอันนี้ไม่สามารถไปได้นะครับ ครับผมต้องใช้ นะครับในการสัญจรไปมาด้วยนะครับช่วงนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับไม่สามารถไปได้นะครับ ครับนี่คือบริเวณ คลองที่จะเข้าไปโรงงานน้ำตาลนะครับตรงตรงปานามานะครับไปนามาชุมแพนะครับคาเฟ่ชุมแพนี่นะครับสภาพน้ำตอนนี้รายงานเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ นะครับบ้านพักหรือว่าสถานที่รับประทานอาหารก็พังนะครับพังเสียหายโอ้พี่น้องครับสภาพตอนนี้นะครับไม่ต่างกับพื้นที่อื่นๆนะครับที่รายงานมาให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่า เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นั้นหนักหนาเอาการนะครับนี่คือป้ายทางไปมอหินขาวนะครับชัยภูมินะครับ โอ้ยพี่น้องครับบริเวณน้ำที่จะไหลลวดไปตรงบริเวณ ที่จะไปบ้านไผ่โขดหินนะครับไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับพี่น้องต้องระมัดระวังนะครับ พี่น้องครับเส้นที่จะไปบ้าน หนองตูมนะครับจากแซงจากหนองแซงนะครับ ไม่สามารถจากพรมเหนือมานะครับ ไม่สามารถที่จะไปได้นะครับติดธงแดงแล้วนะครับติดธงแดงแล้ว น้ำที่ออกจากป่าอ้อยนะครับ มาจากวัดเสาธงถึงจะไปบ้าน ตำบลหนองตูมนะครับ เส้นที่จะออกจากพระธาตุหนองสามหมื่นก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ ส่งให้หลวงพี่มงคลรัตน์นะ
เออบ่ต้องเปิดดอก
บ่ต้องเปิดต้องเปิดถ่ายเลย
อืมมัน
ถ่ายเลย
ถ่ายแล้วถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ป้อมยามมันเป็นอันนั้นปะเออป้อมยามมันเป็นอันตัวอย่าง
เออเออ
เอ๊ะเดี๋ยวบ่เบิ่งเนาะผัวกลับไปนอกเก็บบอกเบียร์ อุ้มลูกมาโอ้ยมานึกถึงแท้ ตอนชวนกันมาอยู่ห่างสูงไหม
อย่าเห็นหน่อยเด้อ
เนี่ยเดี๋ยวน้อยทีน่ะ
อืม
อ๋อผมเราเข้าใจว่า ขี้ควายเนาะ เห็นหัวมันเนาะสั่งบ่เขาสั่งบ่
บ่บ่อยาก
บ่บ่บ่
อยากบ่อยากก็ซอยเขานะเพีย
บ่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 
ช่วยเขาเจอได้ขายเนาะ
กูได้ขายเบิด
เตี้ย
ได้
ขายแล้วอีอีนั่นก็ขายแล้ว
ขายพวกเดียว
มันขายอย่างอยู่นี่เนาะ ส่งให้เมียนนะส่งให้เมียน
ไปใส่บ่
ครับช่วงนี้น้ำที่จะไปทางบ้านแก้งนะครับ ไหลมาจากพระธาตุหนองสามหมื่นเป็นทะเลแล้วนะครับ พี่น้องครับเป็นทะเล นะครับ ไปไม่ได้นะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรไปครับบรรยากาศตอนนี้คือจากพระธาตุหนองสามหมื่นนะครับรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับ ครับทางขาดแล้วนะครับ ทางขาดแล้วพี่น้อง ส่งให้หลวงพี่มุ่งคนรักนะ
เออบ่ต้องเปิดดอก
บ่ต้องเปิดบ่ต้องเปิดถ่ายเลย
อืมมัน
ถ่ายเลย
ถ่ายแล้วถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ป้อมยามมันเป็นอันนั้นปะเออป้อมยามมันเป็นอันตัวอย่าง
คือเออ
เอ้ ยเดี๋ยวบ่เบิ่งเนาะผัวกลับไปนอกเก็บบอกเบียร์ อุ้มลูกมาโอ้ยมันน่ากินแท้ ตอนชวนกันมาอยู่ห่างสูงไหม
อย่าเป็นหน่อยเด้อ
เนี่ยเดี๋ยวน้อยทีน่ะ
อืม
อ๋อผมเราเข้าใจว่า ขี้ควายเนาะ เห็นหัวมันเนาะสั่งบ่เขาสั่งบ่
บ่บ่อยาก
บ่บ่บ่
อยากบ่อยากก็ซอยของนะเปียงชั่วเขาจะได้ขายเนาะ
บ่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  โอ้ได้ขายเบิด
เตี้ย
ได้
ขายแล้วอีอีนั่นก็ขายแล้ว
ขายพวกเดียว
มาขายอย่างอยู่นี่เนาะ ส่งให้เมียนนะส่งให้เมียน
ไปใส่บ่